สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วครับคลิปนี้วันนี้ มีงานอีกแล้วครับก็จะมาตัด ผักกูดเนาะที่ปลูกไว้ใน ถัง นะครับ ตอนนี้ใบมันสูง ช่วงหน้าฝนเนี่ยใบมันสูงชะลูด นะครับไม่ค่อยมียอดก็จะตัดใบมันทิ้ง นะครับตัดใบมันทิ้งแล้วก็จะเติมปุ๋ยรดน้ำ รอให้มันแตกยอดใหม่เราก็จะได้กินยอด ผักกูดใหม่ๆอวบๆนะครับยอด ก็ เกี่ยวเอาครับท่านผู้ชม สูงนะท่านผู้ชมครับเนี่ย ดูใบมันเนี่ย นะครับ ไม่มียอดนะครับแบบนี้มันไม่มียอด ก็เกี่ยวแล้วให้มันแตกใหม่ แตกใหม่ เราก็จะได้ยอดผักกูด ใหม่ๆเนาะ อ้วนๆ ผักกูดก็ใครมีกล้ามีอะไรก็ ปลูกไปกินในบ้านนะท่านผู้ชม นะครับเราจะกินน้ำพริกกินกับ อะไรก็มาเก็บเอาง่าย นะไม่ต้องได้ซื้อได้หา นะปลูกที่อย่างละน้อยละหน่อย เก็บไว้ในบ้าน ตัดใบตัดอะไรก็เอาไปทำปุ๋ยได้นะครับ นะใครขยันทำปุ๋ยก็เอาไปทำปุ๋ย นะครับ ตามเพจตาม Facebook อะไรต่างๆก็ มีจำหน่ายนะครับมีขาย ในเรื่องของกล้าผักกูดเนาะ ก็ไม่แพงมากครับ เขาเห็นเขาขาย ใครสนใจก็ลองซื้อหามาปลูกกันที่บ้านนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เครือ เถาวัลย์ อะไรไม่รู้พันกันพนุงพนังไปหมด เอากองมันนี้ก่อน ตัดแล้วโล่งแล้วก็ท่านผู้ชม นี่ผมก็มาปลูก ในแกลลอนผ่าแกลลอนแล้วก็ปลูกในแกลลอน ปลูกได้นานแล้วแล้วก็ท่านผู้ชม ความจริงต้องแยก ที่มันแตกหน่อในกระบะในกระถางเนี่ย เอาไปปลูกที่อื่นได้แล้วล่ะ ขยายต่อได้อีก ก็ตอนนี้ไม่มีที่ก็เลยปล่อยให้มันอยู่เบียดๆกันนี้ก่อน เดี๋ยวก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ปุ๋ยมาใส่แล้วก็จะรดน้ำ ก็รอให้มันแตกยอดใหม่ เราก็จะได้ ผักกูด ยอดอวบงามๆนะเอาไว้กินนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาใส่ปุ๋ยกันครับ ตัดเสร็จก็ กำจัดวัชพืช กำจัดวัชพืชเสร็จก็เติมปุ๋ยครับท่านผู้ชม เติมปุ๋ยลงไป ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักที่ ใช้ขี้วัวหมัก พวกขี้วัวมันก็จะมีไนโตรเจนสูง ผักพวกนี้ก็ต้องการไนโตรเจน เพราะว่า เป็นพืชที่เราจะต้องกินใบ กูดมัน ปลูกมานานแล้วท่านผู้ชมมันมีความแข็งแรง เพราะนั้นใส่ปุ๋ยตรงนี้ผมก็ ใช้วิธีประมาณเอา ก็ประมาณครึ่งพลั่วของผมนี่แหละครึ่งพลั่วนี้ นะครับ ถ้าเป็นพืชเล็กๆจะไปใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าปุ๋ยบางทีมันก็มีความเค็มเข้มข้นหรือความเค็ม เยอะ ก็ให้ลดปริมาณลง นะจะใส่กำมือหรือครึ่งกำมืออันนี้ก็อยู่ที่ อายุของพืชด้วยนะครับ ใช่ว่าเห็นผมสักใส่ตักใส่แล้วก็ ไปปลูกพืชเล็กๆก็ไปตักใส่ตามผมไม่ได้นะครับท่านผู้ชม นะมันอยู่ที่พืชเล็กพืชใหญ่ แล้วเราปลูกมานานหรือยังมันมีความทนทานแข็งแรงเนาะ อันนี้ก็ใช้ ไปประยุกต์เอานะครับพืชเล็กก็ต้องใส่น้อยๆหน่อย อายุไม่มากเราเพิ่งปลูก ไปอาทิตย์2อาทิตย์1เดือนเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ก็อย่าใส่เยอะ นะครับอย่าเติมเยอะ ถ้า แบบนี้แล้วมัน นานแล้วล่ะเป็นปีแล้วครับเนี่ยปลูกมาเนี่ย นะครับเป็นปีแล้ว เก็บกินตลอด นะครับเก็บกินตลอด สำหรับคลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาตัดใบ ผักกูด กำจัดวัชพืชแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ย ซึ่งผักกูดเนี่ยผมก็ปลูกมานานแล้วล่ะน่าจะเป็นปี นะเป็นปีมาแล้วล่ะ ได้กล้าพันธุ์มาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็มาปลูกในกระถางสีมั่งใน ไอ้ แกลอนมั่งนะครับผ่าแล้วก็เจาะรู ผสมดินแล้วก็ปลูก นะครับแล้วก็ เราก็ได้เก็บกินมาตลอดเนาะเก็บกินอยู่ในบ้านเนี่ย นะจะกินกับน้ำพริกก็มาเก็บตรงนี้ วันนี้ก็มาตัดยอดมันทิ้ง เดี๋ยวให้มันแตกยอดใหม่นะครับหลังจากนี้ก็จะรดน้ำ นะครับรดน้ำ เสร็จภารกิจครับท่านผู้ชม เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ